เชิงตัวจะกินแล้วตัวต้องคุมตัวจะกินแล้ว ฮะ โอ้ยมันเป็นน้ำ คุณจะตีแท้
อ่ะอยู่กับเพชรอัศวินเป็นไงบ้างน้อง เฉียดฉิวมาก
เขาน่ะ
เสียดายไหม
เสียดายครับ
เออยกห้าไหมเราตัดสินใจเดินอ่ะ
เนี่ย จะกินอยู่แล้วไง
อันนี้คือเราตัดสินใจหรือว่าทีมงานบอกให้เราเดิน
ตัดสินใจเองอย่ามาโทษเลย
ตัดสินใจให้มันขาดอย่างเงี้ยครับแต่มันไปแพ้ครับทำไมวะ
อ๋อก็คือเรา คือจะเอาให้ชัวร์ ใช่ไหม
ครับกลัวเอาชัวร์อย่างเงี้ยครับ
อืม อ่ะอยากบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชาย
ก็ขอโทษแฟนมวยครับ
อะไร
พลาดเองครับพลาดไปเดินยกห้า
ครับ
แพ้ก็ชกอีกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ถือว่าโอเคแล้วเปิดเกม
ไม่เป็นไรค่ะ
นะครับ
หายเจ็บหายอะไรแล้วก็ซ้อม
ค่ะค่ะ
ไม่เจ็บนี่วิ่งห้าวางวิ่งไปเลย
ไม่เจ็บค่ะ
วิ่งไปเลย
ก็
ค่ะพี่
กับพี่สถานฟ้าอีกรอบไหม
ค่ะพี่
เอาครับเอาอีก
โอเคค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่ดี
ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ125ค่ะ
125
125
น้องต่อย128นี่ผิดเบสน้องเลยที่จริงน้องได้
125
ถ้าพี่ไม่ไหวก็126ได้อยู่ครับ
125 ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรค่ะถือว่ามวยมาแทน
อืม ครับอ่ะสู้ๆกันต่อนะครับ
เนาะ ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ไอ้นั่นก็เหนื่อยแล้วประคองตัวจะนั่งอย่างเดียว
ค่ะ
พี่เขาไม่เกิดไฟนี้พี่
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ถือว่าแจ้งเกิด
ครับผม
หลังจากได้เสื้อสมรักไปแล้ว7ไฟ
<laughs> ครับผม
แพ้มา7ไฟติดเลยพี่
ใช่ครับ
วันนี้เป็นไงความมั่นใจกลับมายัง
ก็วันนี้ก็ ยังไม่เต็มร้อยครับ เพราะว่ามาแทนด้วยครับผม แต่ก็ดีใจครับผมที่ได้เกิดครับผม
ครับ วันฉลองเนี่ยเขาบอกผมตั้งแต่2วันที่แล้วบอกว่ากุมารดำสะท้านฟ้านี่ทีเด็ดเลย
ครับผม
โอ้โหวันฉลองสงสัยจะรับทรัพย์เยอะ
<laughs> ครับผม
ขออัดฉีดสักหน่อยดิพี่
ครับ
ลูกพี่เขาให้มาแล้ว
อ๋อ
ลูกพี่คนฉลองให้มาแล้ว
อัดฉีดวันนี้อัดฉีดเท่าไหร่พี่แจ็ค
วันนี้อาชีพ 50,000ครับผมเสียแขก
เสียแขก 50,000
สี่แก่ 50,000
ครับผม ครับผม ขอบพระคุณครับผม
ครับมีใครอัดฉีดอีกพี่แจ็ค
ก็มี
เสริมพรนิวัฒน์
เสริมพรนิวัฒน์ครับ
พี่ซันเสริมความนิวัฒน์
มีอยู่แล้วครับ
อัดฉีดเท่าไหร่พี่ซัน
อาชีพไม่เยอะเขาไม่ได้เล่นอาชีพ10,000
ครับผม
หมื่นหนึ่ง
ครับแต่ว่าให้ค่านมเนาะ
ครับ
ครับผม
อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างพี่แจ็ค
ก็ วันนี้ครับผมทำมาเต็มที่แล้วครับ ขอบคุณครับที่เชียร์ผมครับผมเกิดแล้วครับ
ครับผม คนเรามันต้องสู้นะพี่นะ
ครับผม ครับผม
ถ้าน้องก็อยากแก้มือน้ำหนักเท่าไหร่ดีพี่
ผมขอ122 123ครับ
อ๋อ
ครับผม122
พี่แจ็คก็อยู่ประมาณ122 23
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่ะยินดีด้วยนะพี่นะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ในวัย 33 ปีครับ
ครับผม
สะท้านฟ้าแจ้งเกิดแล้วครับ
มาตรงนี้ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มันย้อน